เราก็ตั้งใจเอาไว้ว่าน่าจะประมาณ 20-25 ครั้งก็คงจะเห็นผล แต่กลายเป็นว่าหลังจากที่น้องเข้ามาทำตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ก็เห็นผลทันที แล้วก็คุณแม่ก็จะมีการจดรายละเอียดเอาไว้ตลอดนะคะ ว่ามีพัฒนาการหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง นี่ค่ะ เป็นผู้ปกครองที่มาเข้ารับการรักษาที่คลินิกคุณหมอปันนะคะ ก็ได้รับข้อมูลข่าวสารจากในกลุ่มเด็กๆทั้งหลายนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องของพัฒนาการค่ะ น้องนะคะเข้ามารับการรักษากับคุณหมอปันนะคะ ก็คือมีพัฒนาการในเรื่องของการพูดเนี่ยค่อนข้างช้านะคะ ซึ่งอายุ 3 ขวบแล้วแต่พูดได้เป็นคำๆไม่สบตา แล้วก็มีอาการกลางคืนเนี่ยไม่ค่อยนอนนะคะ ครั้งแรกที่มาพบคุณหมอปันต้องบอกว่าคุณหมอคนแรกนะคะ ที่พูดแล้วก็ให้กำลังใจเราว่าเดี๋ยวน้องก็จะดีขึ้นนะคะ หลังจากที่ทำไปแล้ว ปัจจุบันก็คือทำไปแล้วเนี่ยประมาณน่าจะประมาณ 14-15 ครั้งได้แล้วนะคะ เราก็ตั้งใจเอาไว้ว่าน่าจะประมาณ 20-25 ครั้งก็คงจะเห็นผล แต่กลายเป็นว่าหลังจากที่น้องเข้ามาทำตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ก็เห็นผลทันที แล้วก็คุณแม่ก็จะมีการจดรายละเอียดเอาไว้ตลอดนะคะ ว่ามีพัฒนาการหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ก็คือตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนี่ยก็พบว่าน้องเนี่ยสามารถพูดได้ พูดในที่นี้คือหันมาแล้วก็เรียกแม่เป็นครั้งแรกที่เราได้ยิน แล้วหลังจากนั้นคือครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยเขาก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นก็คือ1เรื่องของการหลับนะคะ น้องนอนหลับสนิทขึ้น แล้วก็ไม่ตื่นกลางดึกอีกเลย ตอนนี้ก็ตั้งแต่ทำมา 4-5 เดือนแล้วก็น้องก็นอนยาวขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้เรื่องของการพัฒนาการเนี่ยดีขึ้นไปด้วย และน้องก็มีการสบตามากขึ้นนะคะ สามารถที่จะตอบโต้แล้วก็มองเราในเวลานานๆได้นะคะ ส่วนในเรื่องของพฤติกรรมต่างๆ ก็ปรับในทางที่ดี ส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการเล่นร่วมกับเพื่อนกับพี่น้องก็น้องก็จะมีปฏิสัมพันธ์มีการชวนเล่น แล้วก็ไม่อยู่คนเดียว พี่ๆที่คลินิกทุกคนคอยดูแลน้องเป็นอย่างดี แล้วก็ให้ความเอาใจใส่พร้อมทั้งแนะนำวิธีการในการที่พัฒนาน้องในเรื่องของการพูดนะคะ เรื่องของพฤติกรรม แล้วก็ในเรื่องของอาหารต่างๆ ซึ่งต้องบอกว่าที่คลินิกเนี่ยค่อนข้างดูแลเราคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องได้อย่างดีนะคะ แล้วก็หวังว่าพอเราทำครบ 20 ครั้งหรือ 25 ครั้งอย่างที่คุณหมอบอกแล้วเนี่ยน้องน่าจะมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เราเห็นได้มากขึ้นด้วยว่ามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีอย่างไรบ้าง และที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่คลินิกเองเนี่ยก็รับฟังความคิดเห็นของคุณแม่อยู่ตลอดมีการพูดคุยอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งสำคัญที่อยากให้ผู้ปกครองทุกคนทราบก็คือว่าทางคุณหมอปันนะคะ แล้วก็ทางนักเทคนิคเนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่ถ้าเรามีโอกาสก็อยากจะให้ลองดูนะคะ กับอย่างที่สองก็คือว่าจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องมีการพัฒนาแล้วก็ฝึกฝนน้องๆไปด้วยพร้อมๆกันนะคะ ถึงจะได้เห็นผลที่ชัดเจนแล้วก็รวดเร็วเหมือนของคุณแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ